สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาจ้า มื้อนี้มากินอันยำวุ้นเส้นโบราณนำกันจ้า ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งสด ใส่ปลาหมึกเลยจ้า ตอนใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลยจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ แซ่บจ้าพี่น้อง มาจ้า ได้ผักกะหล่ำแล้วจ้า มากับแกล้ม แซ่บจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มา แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ นำกัน มา มาจ้ะ มีผักอะไรอย่างนั้นไหมจ้ะ ผักอีหยังพี่น้องว่า ผักแป้นนะจ๊ะ นี่ผักแป้น หรือว่ากุ้ยช่ายจ้ะ ผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่าย กินกับยำให้เข้ากันแล้วจ้ะ หอมๆ เลย น้องผู้ใดกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายยังเนาะ มากินนำกันเด้อจ้า ผู้ใดกำลังหิวอยู่ก็มากินโลด แซ่บๆ ยามเที่ยงๆ สิกินยำมีแฮง มีแฮงพี่น้อง มันโล่ง จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก หมูสับหลายๆ ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับ ใส่กุ้งสด ใส่ปลาหมึกด้วย แซ่บๆ เลยจ้า แซ่บๆ เลย มา มา มา